พี่โยพี่โยพี่โยกลับก่อนกลับก่อนพี่โยช่วยด้วย สวัสดีค่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างวันนี้อากาศช่างสดใสเหลือเกินเหมาะแก่การท่องเที่ยวมากเลยทุกคน วันนี้พี่ปุ๊กไม่ได้ไปโรงเรียนนะก็เลยอยากจะขับรถมอเตอร์ไซค์ออกมาเที่ยวดูนะ เออว่าแต่เที่ยวไหนดียังคิดไม่ออกเลยเห็นมีคอมเมนต์บอกว่าอยากฟังเรื่องผีของพี่ปุ๊กนะพี่ปุ๊กก็จะเริ่มกลับมาทำแล้วนะแต่ว่ารอก่อนเพราะว่าเรื่องผีเนี่ยจะทำนานนิดนึง ดังนั้นพี่ปุ๊กก็ขอใช้ชีวิตลันลาสักแป๊บหนึ่งก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะกลับไปเล่าเรื่องผีให้ฟังนะจ๊ะ ไม่ต้องห่วงทุกคนเรื่องผีมาแน่นอนระหว่างนี้เราก็ขับรถเล่นไปในเมืองนี้ก่อนมาดูว่าเมืองนี้นี่มีอะไรน่าเที่ยวบ้างพี่ปุ๊กอยากจะไปเที่ยวทะเลแล้วอะช่วงนี้ร้อนๆเหมาะแก่การไปเที่ยวทะเลมากเลยไปทะเลดีกว่าเฮ้ยพี่ปุ๊กเห็นอะไรแมบๆเฮ้ยนั่นพี่โอ
สวัสดีพี่ปุ๊ก
ทำอะไรอยู่
ออกมาเดินเล่นน่ะอากาศยามเช้าอ่ะสดใสมากเลยนะ
ใช่พี่ปุ๊กก็ว่าอย่างนั้นแหละพี่ปุ๊กอยากจะชวนไปทะเลอะไปเปล่า
ไปสิ
อ่ะขึ้นรถมา โอเค แต่ว่าทะเลมันไปทางไหนนะ พี่โอชอบเล่นทะเลเปล่า
ชอบมากๆเลยช่วงเนี้ยอากาศร้อนมากๆด้วยอ่ะ ได้เล่นน้ำก็คงจะสดชื่นดีนะ
ใช่ ก่อนอื่นเดี๋ยวขอแวะซื้อไอติมแป๊บหนึ่งนะนี่ไงถึงทะเลแล้วอ่ะพี่โอแวะซื้อไอติมก่อน
อุ๊ย
อร่อยคนขายไม่อยู่อ่ะ
โอ้ อร่อยมากๆเลยพี่ปุ๊ก
คนขายไม่อยู่ทิ้งเงินไว้ตรงนี้นะ เอออย่างน้อยเราจ่ายเงินเรียบร้อย
ฮ่าฮ่าฮ่า
แบบถ้วยก็มีนะ
อันเดียวยังไม่หมดเลยพี่ปุ๊ก
ไปไปทะเลกัน
อิ่มแล้วปะ
มีเรือคว่ำอยู่ตรงนี้ด้วยแหละ
อ้าวเรือของใครอะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะอ่ะ
เราจะช่วยยังไงได้
ช่วยไม่ได้งั้นเรามาเล่นน้ำกันก่อนมา
<laughs> ลงไปว่ายน้ำ
พี่โอ
โอ้สดชื่นมากๆเลยอะ ว้าวใต้น้ำมีอะไร
แต่ ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรมีแต่ทราย
พี่ปุ๊กเห็นเจ็ตสกีตรงเนี้ยพี่โยขี่เป็นปะ
ขี่เป็นขี่เป็นนั้นเราไปขึ้นเจ็ตสกีกันเถอะ
โอเค
แต่พี่ปุกซ้อนเนาะ
แล้วพี่โยก็พาพาไปที่ของขวัญตรงนั้นนะ
อุ๊ย นี่ไงพี่โยมาที่เจ็ตสกีแล้ว
โอเคขี่ด้วย
ขี่เลยนะ
ขี่ด้วย
พี่ปุ๊กขึ้นมาเลย
อ้าวขี่เลย
ไปเลยเหรอ
เออไปเลย
<laughs> พี่ปุ๊กพี่ปุ๊กขึ้นแล้วใช่ไหม
ขึ้นแล้ว
อ้าว <laughs> ไหนอะพี่ปุ๊ก
อยู่บนหัวเนี่ย
ไปแล้วนะ
พี่โยพี่โยพี่โยกลับก่อนกลับก่อนพี่โยช่วยด้วย พี่โยใจเย็นๆพี่ปุ๊กลืมคาดเข็มขัดนิรภัยกลับมารับ
พี่ปุ๊ก
กลับกลับมารับกลับมารับก่อน
พี่ปุ๊ก เดี๋ยว
พี่ปุ๊กเพิ่งสังเกตว่ามันมีเจตสกีอันหนึ่งมันมีเก้าอี้ให้นั่งตรงนู้นด้วยอ่ะพี่โยตรงนู้นอ่ะเห็นปะ
อ้าว
ไปไปเล่นอันนู้นดีกว่า
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออเออ
นั้นเดี๋ยวพี่โยพาพี่ปุ๊กไปเปลี่ยนคัน
เออ พี่โยพี่โยซิ่ง
จับกันนะ
พี่โยซิ่งมากเลยอ่ะพี่ปุ๊กเกาะไม่ทันนะ
โอเค มาตรงนี้ มาเลยพี่ปุ๊ก
เดี๋ยวก่อนให้พี่ปุ๊กนั่งก่อนนะ โอ๊ยเดี๋ยวมันขึ้นไปใจเย็นๆโอเคพร้อม
พี่ปุ๊กอย่าเพิ่งโวยวายนั่งนิ่งๆนะพี่ปุ๊กอย่ากระโดดนะ
โอเค
จะออกแล้วนะ
โอเค
สี่สามสองหนึ่ง
หนึ่ง วู้
พี่ปุ๊กลอยแล้ว
วู้ ลอยแล้ว
ว้าว
อู้หวาดเสียวมากเลยพี่โย เอาพี่พี่โยชนอะไรอะ
อุ้ย นั่นน่ะน้ำมัน เรือน้ำมันหมดแน่เลยอ่ะพี่ปุ๊ก
ใจเย็นๆพี่โยใจเย็นๆ
เดี๋ยวลองสตาร์ทอีกทีหนึ่ง
เออสตาร์ทอีกที
เออเออเอออ้าว
อ้าวไปไหนล่ะพี่โยมานั่ง
สตาร์ทไม่ได้แล้วอ่ะ
มานั่งข้างหลังมา พี่โยมานั่งข้างหลังเดี๋ยวพี่ปุ๊กจะพาพี่โยนั่งสูงๆอ่า
เออ พี่โยนั่งไม่ได้แล้ว
พี่โย
เดี๋ยวนะ
พี่โยว่ายน้ำเก่งเปล่า โอเค
อ่ะพี่โยนั่งแล้ว อุ้ยดูท่านั่งพี่โยดิ
อุ้ยน่ารักมากเลยน่ารักจุมุ
เอ๊ะ
เดี๋ยว
เกรงไว้หรือเปล่าเนี่ยนั่งแบบเนี้ย
มัน
เดี๋ยวพี่โยจะดูวิวนะจ๊ะ
ใช่
อ้าวพี่ปุ๊กซิ่งแล้วนะ
วู้
อุ้ยอากาศดีมากเลยลมเย็นน่ะตรงเนี้ย
พี่พี่โยรอแป๊บหนึ่งได้ไหม
อ้าว พี่ปุ๊ก
พี่ปุ๊กไปรับของก่อน
พี่ปุ๊ก โอ้ยพี่ปุ๊ก ไปไหนแล้วล่ะเนี่ย
ขึ้นมาดิขึ้นมารับของที่เมฆสิพี่โย
ได้เดี๋ยวพี่โยกระโดดลงไปก่อน
โอ้
ปุ๊บ
โอ้พี่ปุ๊กได้รับสนามเทนนิส นี่นี่พี่โยขึ้นมานี่ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่
เดี๋ยวพี่โยขับเองพี่โยสอนเอง
มันขับขับไม่ได้ไง <laughs>
ขับ อ๋อ นี่ไงพี่โยขับเองนี่ไง โอ้โห เห็นนั่นไหมเห็นนั่นไหมแสงสว่าง
เออลองไปดู
มันคืออะไรอ่ะพี่ปุ๊ก
ไม่รู้
มันเป็นมันเป็นประตูทะลุมิติหรือเปล่า
สุดขอบโลก
อุ้ยสว่างมาก
<chuckles> มันบอกสุด
อุ้ย
สุดขอบโลก <chuckles> สุดขอบโลก
อะไรอ่ะ สุดขอบโลกแล้วโอ้โห
จบกันโยดูดวงอาทิตย์ดิ
ว้าวสวยมากเลยอ่ะงั้นเรากลับเข้าฝั่งก่อนเนาะ
ก่อนดวงอาทิตย์จะตก
เดี๋ยวเราจะไปเล่นก่อปราสาททรายกันนะพี่ปุ๊ก
โอเค โอ้ได้แล้ว perfect
โอ๊ยรูปอะไรอ่ะพี่ปุ๊ก
รถยนต์อ้าวไปไหนแล้ว
รถ โอ้อ้าวหายไปไหนแล้วงั้นพี่โยสร้างบ้าง
อ้าวเอาใหม่เอาใหม่ ทำไมพี่โยเก่งจังเลยวะ <laughs>
<laughs> จะสร้างอีกสร้างอีกอันหนึ่ง
สร้างอีกสร้างอีก ฮึบ perfect ฮึบ perfect
โอ้โห โอ้โห
perfect สามอันติด perfect สี่อันติด
ว้าว
good
ของพี่โยรูปปราสาททราย
โอ้โหพี่โยเป็นไงล่ะพี่ปุ๊กได้คอลอสเซียมด้วย
โอ้โห พี่ปุ๊กของพี่ปุ๊กใหญ่มากเลยอ่ะพี่โยเข้าไปอยู่ในนี้ได้ไหม
ติด ได้นั่งกัน
<laughs> พี่ปุ๊กพี่ปุ๊กสร้างอ้าว <laughs> จะให้พี่ปุ๊กสร้างต่อมันหายไปแล้ว
หายไปแล้วพี่โยเราเล่นชิงช้าสวรรค์กันไหม
ไปปะเราไปขึ้นชิงช้าสวรรค์กันเถอะ
ข้างหลังเรามีภูเขาด้วยอุ้ยมีนกด้วยเห็นนกไหม
ว้าว
อุ๊ย ดวงจันทร์ขึ้น
อุ๊ย มืดแล้วอ่ะพี่ปุ๊ก
พี่โยตึกข้างหลังนี่คืออะไรเนี่ย
ข้างหลังเหรอพี่โอก็อยากรู้เหมือนกันน่ะว่ามันคืออะไรอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันไหม
โอเค อ๋อพี่โยเราขึ้นน้ำเรายังไม่ล้างตัวเลยนะเราไปล้างตัวกันก่อน
อ๋อ โอเค เดี๋ยวเราลงถึงพื้นก่อน ปึ๊บ
ไปล้างตัวตรงนู้นนะเดี๋ยวกดล้างตัว
สวัสดีจ้า
พี่โย
ทักทายไปแล้ว
ล้าง ล้างตัวก่อน
<chuckles> อู้
ฝั่งนู้นไม่มีหรอฝั่งนู้นก็ล้างได้นะจะเบียดทำไมเนี่ย
อ่ะ เอ
<laughs>
<chuckles>
อืม
คนละข้าง
ดูไปเหมือนไฟมากกว่านะ <chuckles>
ใช่
โอเคสะอาดเอี่ยมอ่องอรไทย
ป่ะ
เธอใจเย็นๆอย่าคิดสั้น
เสร็จแล้ว ใคร
คนนั้นน่ะ
นี่เธอเธอลงไปทำอะไรในนั้นน่ะ ขึ้นมาเร็ว
ใจเย็นๆนะเออโอเค
นี่ไงล่ะขึ้นมาแล้ว
ไปพี่โยไปตึกโน้นกัน
อ้าว <chuckles> นั่งรถเข็นเฉยตึกนั้นใช่ไหมอ่ะพี่ปุ๊ก
เออตึกซ้ายมือเนี่ยพี่โยซ้ายมือนะ
อ๋อ
ซ้ายมือนะพี่โยพี่โยไปไหนอะ
แอว <chuckles> พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ
หรออควาเรียมแล้วหรอ
จะต้องมี ใช่แล้วจะต้องมีสัตว์น้ำอยู่ในนี้แน่ๆเลย
โอเคทางนี้มีทางลงพี่โย
ปะเราลงไปข้างล่างกันไหมอ่ะ
พี่โยนำเลย
ไป ลึกลับซับซ้อน
อุ้ย
เอ๊ะ
เอ้ยงง <chuckles> นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ทางไหนเนี่ย เอา
โอ้
โอ้เต่าตัวเบ้อเร่อเลย
โอ้โหอลังการงานสร้างมากเลยพี่โย อันนี้เขาเรียกว่าเต่ากระนะเป็นเต่าทะเล
หรอ
พี่โยรู้ป่าวว่าเต่ากระเนี่ยเขาชอบกินอะไร
เขาชอบกินพืชแล้วก็สัตว์บางชนิดน่ะเช่นพวกกุ้งหอยปูปะการังอะไรแบบเนี้ย
หรอโอ
โอ้พี่ปุ๊กดูสิปลากระเบนมันว่ายมาหาเราแล้ว
้ ไหนไอตัวนั้นน่ะเหรอ
หางมันยาวมากเลยอะตัวเนี้ยหางมันยาวอะหางแหลมด้วยอะพี่ปุ๊กรู้ไหมว่าปลากระเบนกินอะไร
ปลากระเบนก็จะกินพวก กุ้งหอยปูปลาตัวเล็กๆแล้วก็แพลงก์ตอน
แพลงก์ตอนมันเป็นยังไงอะพี่ปุ๊ก
แพลงก์ตอนเหรอแพลงก์ตอนมันก็จะอยู่ในทะเลแหละมันเป็นสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆที่แบบว่าเห็นแค่แบบเป็นจุดๆเล็กๆเลยนะมันแบบมองด้วยตาไม่ค่อยเห็นน่ะแต่ว่ามันมี
อ๋อ
มันมีสิ่งมีชีวิตด้วยแหละเออมันตัวเล็กๆอยู่ในน้ำอะ ลงมาดูข้างล่างไหมพี่โย
ป่ะ บันไดอยู่ทางไหนเอ่ย
นี่ไงลงมาเนี่ย
พี่โยจะลงไปดู
โอ้
โอเค
พี่ปุ๊กว่าลงไปชั้นล่างมันจะอลังการมากเลยนะ
พี่ปุ๊กเคยมาแล้วใช่ไหมอะ
ไม่เคยไงลองดูไง ลงลิฟต์เลยดีกว่า
โอเค เราด้วยเราด้วยเราด้วย
โอ้โห
อือ
วิวจากข้างล่างสวยมากเลยพี่โยพี่โยข้างล่างนี้มีปลานีโม่ด้วย
โอ้น่ารักมากเลยเนาะปลานีโม่อะสีมันสวยดีอะ
ใช่พี่โยเคยดูเคยดูการ์ตูนนีโม่ไหม
เคยดูสนุกด้วยนะเรื่องนั้นน่ะมีนางเงือกด้วยใช่ไหมอะ
ไม่ใช่คนละเรื่องแล้วพี่โย <chuckles> ไม่ใช่พี่โย
อ๋อเคยดูสนุกมากเลยที่เป็นการ์ตูนใช่ไหมอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ปลาการ์ตูนพวกนี้เนี่ยมันมันแปลงเพศได้ด้วยนะ
ฮะจริงเหรอ
จริง ถ้าเกิดสมมติว่าในฝูงมันอะถ้าเกิดมันไม่มีตัวเมีย มีแต่ตัวผู้อะมันจะมีตัวผู้อะตัวใดตัวหนึ่งอะแปลงเพศเป็นตัวเมียเฉยเลย แล้วก็วางไข่เฉยเลย
โห
วางไข่ได้ด้วยนะ
มหัศจรรย์มากเลยอ่ะพี่ปุ๊ก
ใช่ ดังนั้นมันก็ไม่สูญพันธุ์ไปง่ายๆแน่ๆ ส่วนใหญ่แล้วปลาการ์ตูนมันจะชอบอาศัยอยู่ในในปะการังชื่อชื่อปะการังชื่อว่าอนิโมนี
อ๋อ ว้าวอันนี้โมนี
ใช่ ที่นี่ไม่มีมั้ง มันก็เลยไม่อยู่
อืมสามารถอยู่ในนี้ได้เป็นวันๆเลยเนอะพี่ปุ๊ก
ใช่
เหมือนอยู่ใต้ทะเลเลยอ่ะ
พี่โยลงตรงนี้
อ่ะพี่ปุ๊กไปไหนแล้ว
ตรงตรงนี้มันเหมือนมันมันให้เราลงไปเล่นน้ำกับสัตว์ได้ด้วยแหละ
เหรอ
เออ โดดลงไปดู
โอ้อุ๊ย
โอ้โหนี่ไง
อุ๊ยเห็นแล้วพี่ปุ๊ก
พี่ปุ๊กขี่หลังเต่าอยู่
อู้
พี่ปุ๊กขี่หลังเต่าอยู่
พี่ปุ๊กขี่หลังเต่าอยู่เหรอ
ขี่หลังเต่าอยู่
อู้
นี่ตรงนี้ก็มีปลาเพียบเลยพี่โย ที่นี่สวยมากเลยเนาะ พี่โย ตรงนี้มีปลาดาวด้วย
ว้าว
พี่โย ตรงนี้มีปลาดาวด้วย
เห็นแล้วปลาดาวสีเขียวไง
เอออุ๊ยอันนี้เหมือนปลาทูเลยพี่โย
ไหนเอ่ยเอาพี่โยขึ้นมาข้างบนแล้วเดี๋ยวลงไปใหม่
เนี่ย อันเนี้ยอันฟ้าๆเนี่ย เหมือนปลาทูเลย
สีฟ้าอ๋อ
เราน่าจะอยู่กันนานมากเลย
ใช่แล้ว
เราคงต้องกลับบ้านแล้วแหละ
แต่เราดูครบทุกชั้นแล้วใช่ไหมอ่ะพี่ปุ๊ก
พี่ปุ๊กว่าทุกชั้นแล้ว นี่ไงตรงนี้มีแมงกะพรุนด้วย
ตรงไหนเอ่ย
นี่ไงแมงกะพรุน
ว้าวหุ้ยขวามือเรานี่ใช่ไหมอ่ะ
ใช่ แมงกะพรุนส่วนใหญ่มีมีพิษนะ
โห เหรอ
ใช่ แต่บางตัวก็ไม่มีพิษนะ เพราะว่าพี่ปุ๊กเคยกินก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ตำต้มยำแมงกะพรุนอยู่นะ
อ้าวอันนั้นเขาเอาพิษออกแล้วไหมอ่ะพี่พี่ปุ๊ก
ผมพี่ปุ๊กก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนั้นก็มีพิษเหรอ
ไม่รู้อะ วันนี้สนุกมากๆเลยอ่ะได้มาชมธรรมชาติเหนื่อยแล้ว
ว่ายน้ำจนเหนื่อยแล้ว โอเค งั้นพี่ปุ๊กขอแยกย้าย
ได้เลยเดี๋ยวพี่โยกลับรถไฟฟ้าพี่ปุ๊กกลับรถอะไร
เอาเหรอ งั้นเดี๋ยวพี่ปุ๊กไปส่งพี่โยที่ทางลงแล้วกัน พี่ปุ๊กก็ขี่มอเตอร์ไซค์คันที่พี่ปุ๊กขี่มารับพี่โยไง
อ่ะ โอเค
โอเค พี่โยเดินทางปลอดภัยนะ
บ๊ายบาย
แป๊บหนึ่งบ๊ายบายก่อนสิอย่าเพิ่งไปไหน
<laughs>
โบกมือ
โอเค
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายเดี๋ยวกดก่อน
เอ้ยอันนี้ไม่ใช่บ๊ายบายนี่มันโบกมือ
เอาอันไหน นิงสนุกมากไหมวันนี้พี่ปุ๊กเรามาเที่ยวกันโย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 
<laughs> เดี๋ยวขอเต้นด้วย สนุกมากเลยพี่โย พี่โยที่เรามาเที่ยวกันนะ <laughs>
<laughs> ใช่แล้วปรบมือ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 เย้
ปรบมือปรบมือ เดี๋ยวเรา
เออปุ๊กเต้นสวยมากเลย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยววันไหนเราว่าง เดี๋ยวเราก็จะมาเที่ยวกันอีก โอเคไหม
โอ้โอเคโอเค
งั้นวันนี้เราขอลาไปก่อนนะทุกคน
ใช่แล้วไปก่อนนะคะทุกคน
เจอกันใหม่ part หน้าค่ะ
อู้
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอเคแยกย้ายพี่โย